พรรคประชาธิปัตย์นำโดยใคร นำโดยคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์คุณผู้ชมภายหลังจากการสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ ว่าได้หมายเลข ยี่สิบหก นะ ยี่สิบหก เป็นยังไงก็เป็นเลขที่ดี แต่ทุกอย่างจะยุติต่อเมื่อกกตนั้นประกาศอย่างเป็นทางการ เพราะว่าหากมีปัญหาอาจจะมีการเลื่อนเบอร์ไปเลื่อนเบอร์อะไรยังไงไปมา อย่างไรก็ตามนะ หมายเลขไหนเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาเลขไหนก็ดีหมด เพราะว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขอย่างเดียว ขึ้นอยู่กับอุดมการณ์ผลงานจุดยืนทางการเมือง แล้วก็สิ่งที่เราเนี่ยสั่งสมมาเป็นเวลานานตลอดเวลาที่ทำหน้าที่ ดังนั้นนะพรรคก็มั่นใจว่าหมายเลขอะไรก็ไม่สำคัญ เบอร์อะไรชาวบ้านก็จำได้ หากตั้งใจจะเลือกนะเบอร์นี้นะขีดต้นเลยนะคะขีดเส้นขีดเลื่อนเลยนะ เบอร์อะไรชาวบ้านก็จำได้หากตั้งใจจะเลือก ทีนี้ถามว่ากรณีหมายเลขบัญชีรายชื่อกับแบบเขตเนี่ยเบอร์เขตเนี่ยไม่ตรงกันนั้นเนี่ยทางพรรคกังวลไหมคุณจุรินทร์บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะจะกังวลหรือไม่กังวลก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่ากติกาเป็นอย่างนั้น แต่ประชาชนเนี่ยอาจจะต้องสังเกต แล้วก็ใช้เวลาจดจำว่าผู้สมัครในเขตเลือกตั้งนั้นๆเนี่ยหมายเลขอะไร หมายเลขพรรคเลขอะไร ซึ่งเชื่อว่าไม่ยากอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคืออะไร คือต้องขอให้ช่วยเลือกพรรคประชาธิปัตย์ทั้งคนทั้งพรรคแล้วก็ขอขอบคุณประชาชนที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ตลอดมาในช่วงเวลายาวนาน แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่จะสนับสนุนพรรคในการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
อืม ต่อมานะคะเป็นพรรคชาติพัฒนากล้า
ค่ะ
คุณสุวัจน์นะคะลิปตพัลลภนะคะ ก็เปิดใจหลังจากได้หมายเลขสิบสี่นะคะก็บอกว่าหมายเลขนี้หมายถึงเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมกาเบอร์สิบสี่ก็ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะก็เป็นในส่วนของ พรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์สิบสี่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ไปที่คุณถากรกันหน่อยนะคะ คุณถากร ตันทสิทธิ์เลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย ก็ให้ความเห็นละค่ะ คุณผู้ชมหลังจากที่เนาะได้มีการจับได้หมายเลขที่เท่าไหร่ สามสิบสอง ใช่ไหม บอกว่าอะไร บอกว่าเป็นเลขที่ดีนะ เปรียบเสมือนร่างกายของคนเราก็ต้องมีอวัยวะครบถ้วน สามสิบสอง ประการ แต่สิ่งสำคัญนะคะของประเทศไทยวันนี้ก็คือพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเห็นว่ายังขาดความสมบูรณ์ครบถ้วนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งสร้าง แล้วก็เติมเต็มทั้งในเรื่องของการเจริญเติบโตในทางเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำทางสังคม รวมไปถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการวิจัยการพัฒนาเนื่องจากว่าช่วงตลอดเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเกิดวิกฤตการณ์นะคะทางการเมืองทำให้บ้านเมืองเนี่ยล้าหลังถดถอยลงไปมากในแทบทุกทุกด้านเลย คุณถากรบอกว่าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยจะปลดล็อกประเทศ เลิกเลือกข้างแบ่งฝ่าย เดินหน้าพัฒนาบ้านเมืองให้ก้าวเท่าทันโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลนะ เพื่อให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของความทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชีย ความเท่าเทียมในด้านรายได้ ด้านสังคมสุขภาพ และก็การศึกษานั่นเองนะคะ คุณผู้ชม อ่ะ ก็เรียกว่าออกมาพูดถึงนะ เรื่องของหมายเลขพรรคที่ได้มีการจับได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะคะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ